สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพทก็จัดเมนูง่ายๆมาให้ทุกคนเหมือนเดิม ซึ่งก็จะใช้วัตถุดิบที่น้อยมากๆนะคะ แล้วก็ทำแบบไวๆรีบกินรีบไปค่ะ เริ่มจากการตอกไข่สองฟองนะคะ ใช้ไฟแรงค่ะ แล้วก็ขยี้เล็กน้อย จากนั้นก็นำขึ้นเลยไม่ต้องนานนะคะ เอาให้แบบไม่ต้องสุกมาก แล้วก็วางเลยบนข้าวสวย จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำมันค่ะ ใส่กระเทียมตามด้วยกุ้งสับนะคะ ผัดๆค่ะ พอเราผัดกุ้งจนเริ่มสุกนะคะ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วของเกาหลีค่ะ วันนี้มาใช้ของเกาหลี หรือใครไม่มีก็ใช้เป็นซีอิ๊วขาวปกติก็ได้ เราผัดก็ใส่เป็นน้ำตาลนะคะ ใช้น้ำตาลข้าวโพดของเกาหลี ก็ใครไม่มีอันเนี้ยก็ใช้น้ำตาลทรายปกติก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยให้มันมีความขลุกขลิกนะคะ แล้วก็ใส่พริกซอยลงไปสักสองเม็ดนะคะ เพิ่มความแซ่บค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกเล็กน้อย จากนั้นก็ยกขึ้นมานะคะ ราดลงบนตัวไข่ที่เราทอดไว้แล้ว ก็จะได้เมนูข้าวไข่ขยี้กุ้งผัดพริกสดนะคะ เมนูนี้คืออร่อยมากนะคะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบแบบน้อยสุดๆเลยที่เท่าที่เห็นเลยค่ะ คือใส่กุ้งไปเยอะมากนะคะ ตักคำไหนก็มีแต่กุ้งเน้นๆเลย